วงการสงฆ์มีข่าวฉาวรายวันเลย
ค่ะ
มาอีกแล้วรอบนี้ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเรื่องของเจ้าอาวาสรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเอียดแล้วกันนะ เอ่ยชื่อเลยเพราะมันปรากฏข้อเท็จจริงออกมาแล้ว หลวงพ่อเอียดชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าไปกินแซบกับสีกาสาวคนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วสีกาคนนี้มีผัวอยู่แล้วด้วย
อ้าวค่ะผ้าเหลือง
เออ เออคาพระเหลืองเลย แล้วชาวบ้านเขามั่นใจทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนี้ เพราะเขาไปเห็นแชทมาหมดเลยคุณผู้ชมครับ
อ้าว
ชาวบ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้เห็นเป็นพระนักพัฒนาไม่คิดเลยว่าโอ้โหในแชทเนี่ยโอ้โหจะแสบขนาดนี้
แซ่บเลยใช่ไหม
เออ จะแซบขนาดนี้อะไรจับจับดูดดูดกันอะไรเต็มไปหมดเลย
เออ ฮะ
ชาวบ้านบอกรับไม่ได้ครับ
เออ
นี่ครับเมื่อวานนี้ก็เลยไปรวมตัวกันที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้ไล่หลวงพ่อเอียดอายุหกสิบปี เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ออกไป เพราะชาวบ้านเขาไปรู้มาว่าไปกินแซบไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน และตอนที่ชาวบ้านเขาบุกไปเนี่ยโอ้เจ้าอาวาสล็อกกุฏิเงียบไปนะเออแล้วมารู้อีกทีก็คือให้ลูกศิษย์พาหนีไปแล้ว ชาวบ้านก็บอกว่ารับกันไม่ได้เห็นแล้วแทบช็อกเพราะไปได้ภาพเป็นพวกแชทสนทนากัน
อื้อหือ
ระหว่างเจ้าอาวาสกับสีกาคุณผู้ชมดูนี่นะฮะ
โอ้โหดูนี่สองฝากฝั่งนะคะ
เอ อฝั่ง
สีกาจะสีเหลือง
เออใช่ใช่ฝั่งสีกาคือขวาเนาะเออสีกาพิมพ์ว่าขี้อายฝั่งเจ้าอาวาสบอกว่ายังสวยเหมือนสาวๆเลยพี่รักของพี่นะครับ
อืม อืม นั่นเจ้าอาวาสจริงเหรอ
เออชาวบ้านก็บอกว่ารูปโปรไฟล์อ่ะพี่ก้อย
อ๋อ
เป็นรูป เฟซบุ๊ก ของเจ้าอาวาสจริงๆ
เฮ้ย
เออเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกอดีตพี่ไม่สนหรอกแค่ตอนนี้รักกันก็พอ
แล้วกล้า ฮะ
เออฝั่งสีกาบอกพุงมากไม่สวยเลยตอนนี้อดีตอะไรห้าปีที่แล้วนี่พี่ถามจริงพี่รักน้องจริงเหรออาย
อะไร เออ
สีกาก็พอแรงนี้ อืมอ่ะแล้วถ้าถ่ายภาพมางี้นะแสดงว่ามือถือผู้หญิงใช่ไหม
อืม อืม
เพราะแชทมันอยู่ฝั่งขวาผัวมาแน่นอนเลย ผัวมาแน่นอนเลยเดี๋ยวเล่าต่อนะฮะเจ้าว่าก็พิมพ์ไปพิมพ์มากับสีกาอยู่แบบนี้แล้วมันมีช่วงหนึ่งครับที่โอนสตังค์ให้กันด้วยห้าร้อยบาทนี่มีสลิปแนบสลิปมาด้วย
เฮ้ย เออ
ระบุวันเวลาเจ้าว่าถามสบายใจไหม <laughs> เออพอหมดนี่น้องจะสบายใจกว่านี้
อู้สบายใจค่ะ เดี๋ยวนะน้องขับรถอยู่
อันแน่ดูเขาคุยกัน
เฮ้ย
ผัวเมียเวอร์นะ
เออ
อย่างกับเป็นฆราวาสชาวบ้านอ่านแล้วรับไม่ได้แทบไม่อยากจะเชื่อเพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่าเจ้าอาวาสเป็นพระนักพัฒนามาโดยตลอดอยู่วัดนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะ
อื้อหือดู
แล้วที่ผ่านมา ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวอะไรเลยแต่พอเห็นแชทก็มั่นใจเพราะรูปโปรไฟล์เนี่ยมันชัดเป๊ะฮะ
ค่ะ
การพูดการจาอะไรแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลตอนแรกชาวบ้านเขาบอกยังไม่โมโหมากอยากให้เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงหน่อยแต่พอมาหาที่วัดปิดกุฏิล็อกเงียบแล้วให้ลูกศิษย์พาหนีไง
อืม อืม
โทรศัพท์ไปก็ปิดเครื่อง ก็เลยสงสัยกันว่าสงสัยหนีกลับไปบ้านที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงไปแล้ว เมื่อวานนี้ทีมข่าวไปสอบถามกับท่านพระครูโกศลรัตนธรรมนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดหนองจิกอันนี้คนละวัดคนละคนกับเจ้าวาดที่ประพฤติไม่ชอบประพฤติไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ท่านพระครูท่านนี้ท่านพระครูโกศลเนี่ยเป็นผู้ที่ทำพิธีลาสิกขาให้นะนักข่าวเราขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านพระครูโกศลท่านบอกว่าก็ตอนเที่ยงอ่ะหลวงพ่อเอียดเขามาหาอาตมา แล้วบอกว่าขอลาสิกขาเพราะไปทำสิ่งที่ส่งผลเสียรุนแรงต่อพระพุทธศาสนา ผมไปยุ่งเกี่ยวกับสีกาครับ ท่านพระครูโกศลก็เลยทำพิธีลาสิกขาให้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปตอนทำพิธีคือท่านก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
นะคือเดินเข้ามาขอลาสิกขาเองเพราะเหตุแบบเนี้ยท่านก็เมตตาทำให้ทำพิธีอย่างถูกต้อง และหลังจากนั้นก็มีการพูดเตือนสติหลวงพ่อเอียด ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะซึ่งท่านก็บอกว่าหลวงพ่อเอียดก็รับปากนะบอกว่าจะไม่กลับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับวงการสงฆ์อีก
อืม
และจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชุมพร แล้วก็กลับออกไปพร้อมกับลูกศิษย์เลยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระครูโกศลครับ
ไม่มี
เขาบอกไหมว่าเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ได้อย่างไรยังไงบ้าง
วันนี้หลวงพ่อไม่รู้หรอก
เขาไม่ได้บอกอะไร
เออไม่ได้บอกไม่ได้
แต่เขาบอกว่าเขายอมรับผิดทั้งหมด
เออก็ยอมรับผิดแต่ว่าเรื่องความจำเป็นได้ต่อเรื่องคืออะไรก็คือไม่ได้เรื่องไรกันนะเออไม่ได้เรื่องได้ไม่ได้คุยอะไรกัน
แล้วหลวงพ่อได้เตือนสติเขาหรือเปล่า
ก็เตือน
เตือนยังไง
ก็เตือนว่าว่าต่อจึงได้ดีว่าผิดแต่คือก็ผิดไปแต่จะไปกันอย่าจะตั้มต่อ
แกบอกไหมว่าหลังจากนี้แกจะไปดำเนินชีวิตอย่างไรต่อบ้างครับ
ก็ต่อไปก็จะน่าไปต่ำต้วนทำไรแบบนั้น
แกจะกลับไปที่ไหนยังไงแกบอกไหมครับหรือว่าแกไม่ได้บอก
อ๋อก็ไปชุมพร
คุณผู้ชมคุยข่าวมาคุณแมวเหมียวบอกว่าช่วงนี้พระมาแรง
อืม
นะคุณพ่อลูกสามบอกอาจจะมีมานานแล้วแต่ไม่เป็นข่าวเออจริง
อืม
แล้วเอาจริงนะช่วงนี้นะมาทุกวันเลยคุณผู้ชมข่าวพระมาทุกวันคุณหนูต้าบอกว่าปีหกแปดนี้พระครองข่าวถูกต้องเลยครับ
ค่ะ อืม
นักข่าวเราตามล่าหาข้อมูลคุณผู้ชมครับคุณผู้ชายท่านนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอใครรู้ไหม
ใคร
ผัวสีกาครับ
อ้าว
นักข่าวเราไปหาจนเจอครับ
เออ
เออ
ช็อกไหมล่ะ
ก็สอบถามกันว่าพี่มันจริงหรือไม่จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีเรื่องสตุ้งสตังเข้ามาเกี่ยว
อา
แล้วชาวบ้านเขาไม่สบายใจเพราะว่าเงินที่โอนไปมันเป็นเงินวัด
อืม
ผัวสีกาบอกว่ามันมีโอนมาจริงน้องนี่สลิปมันมีแต่เท่าที่พี่รู้เนี่ยมันเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าอาวาสแก
อื้อฮือ
นะผัวเขาให้ข้อมูลแค่นี้แล้วก็ข้อความในแชททั้งหมดฝั่งผัวสีกาเขาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงและประเด็นคือตอนนี้เขาก็ไม่เจอเมียนะ
อืม อื
เมียเขาออกจากบ้านไปนะ
ม อ๋อ นี่เลิกกันแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
เออไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าบ้านแตกบ้านพังเลยหรือเปล่าแล้วแล้วสีกาไปไหนสีกาไปกับหลวงพ่อเอียดแล้วหรือเปล่า
เออ ค่ะ
อดีตหลวงพ่อเอียดเนี่ยแล้วตกลงตอนนี้ไปควนขนุนพัทลุงหรือไปชุมพรก็ไม่รู้
เออ
หาตัวไม่เจอ
ดูสิ
เออก็
เนี่ย
ฝากฝั่งสามีสีกาเขาให้ข้อมูลนักข่าวเล็กน้อยแล้วก็ออกจากวัดไป
อา